สวัสดีค่ะ Vickky Tarot นะคะ คลิปนี้นะคะหมอน้องจะมาอ่านไพ่นะคะทำนายในหัวข้อเจาะใจเขานะคะ ความรู้สึกในส่วนลึกที่เขามีให้คุณนะคะ คนคนนี้อาจจะเป็นคนที่กำลังคิดถึงอยู่ก็ได้นะคะเป็นพลังงานสุ่มพลังงานรวมอาจตรงบ้างไม่ตรงบ้างหรือว่าอาจจะไม่ตรงเลยถ้าไม่ตรงเลยเลื่อนผ่านคลิปนี้ไปแปลว่าไม่ใช่ energy คุณนะ หมอน้องมองว่า energy ในวันนี้มันเป็นพลังงานของคนที่อยู่ไกลๆจากคุณแล้วก็มีความคิดถึงคุณนะคะมีความภาวะพะวงถึงคุณเขาคนนี้เป็นคนเก่าๆของคุณนะคะที่อาจจะความสัมพันธ์ที่มันดู ไม่เหมือนเดิมแล้วนะเขายังมีความเสียดายแล้วก็ยังมีความที่ยังยึดติดกับอดีตอะไรบางอย่างที่มีคุณอยู่นั่นแหละเนาะ เพราะคุณเป็นเหมือนแม่พระพ่อพระในใจของเขามาโดยตลอดนะคะคุณเป็นคนที่ดีที่สุดสำหรับเขานั่นแหละนะ แต่คนคนนี้หมอน้องมองว่า เขา อาจจะต้องตัดสินใจที่จะมีการตัดคุณออกไปก่อนหน้านี้ก็ได้เพราะว่าเขาอาจจะเลือกความถูกต้องความเหมาะสมมากกว่าความถูกใจนะคะคนคนนี้อายุน้อยกว่าคุณได้นะ ตอนนี้เขาอยากเดินทางมาหาคุณแล้วก็มีความวิตกกังวลหรือมีความค่อนข้างที่จะคิดถึงคุณมากนะคะ คุณอาจจะเคยช่วยเหลือ support ดูแลอะไรเขาบางอย่างเขาอยากที่จะกลับมาหาคุณในตอนนี้เลยนะแต่ว่าเขาไม่แน่ใจว่า คุณจะเล่นด้วยกับเขาหรือเปล่าเพราะว่ามันขึ้นไพ่10ดาบขึ้นมานะคะความสัมพันธ์ที่ผ่านมามันค่อนข้างที่จะเหมือน มันแตกสลายไม่มีชิ้นดีอะไรประมาณนั้นหรือว่าแบบว่า มีการเจ็บแต่จบกันไปเขายังมีความระลึกถึงคุณอยู่ตลอดเวลาเลยนะแล้วก็อยากที่จะกลับมานะคะ คนคนนี้เป็นคนที่ชอบพูดอะไรตรงข้ามหรือทำอะไรที่มันตรงข้ามความรู้สึกเนาะ หรือในบางทีก็มีแบบขี้โมโหอะไรแบบนี้บ้างนะเอาแต่ใจตัวเองนะคะ ในตอนเนี้ย เขาก็ยังแบบยังคิดถึงคุณอยู่เขาอยากขอโทษนะแล้วก็อยากที่จะ ย้อนเวลากลับไปนะคะไอ้ตอนที่เขายังมีคุณอยู่แล้วก็อยากที่จะกลับไปทำให้มันดี ที่สุดนะคะซึ่งหมอน้องมองว่า คนคนนี้อาจจะเคยทำไม่ดีกับคุณไว้ก็ได้นะมันก็เลยขึ้นไพ่10ดาบมาใบสุดท้ายที่เหมือนกับว่าเจ็บแต่จบอะคือเขาเองก็รู้ว่าสิ่งที่เขาทำไว้กับคุณน่ะมันอาจจะรุนแรงเกินกว่าที่คุณจะยอมรับการกลับมาของเขาเนาะ แต่เขาก็ยังมีความผูกพันแล้วก็มีความคิดถึงคุณมากนะคะคนคนนี้นะ เด็กถือถ้วยอยากมาอ้อนคุณอะไรคุณหรือว่าอยากมาง้อคุณนั่นแหละนะคะ เขาอยากจะบอกว่าเขาเนี่ยเหมือนกับว่าเขารู้แล้วอะว่าไม่มีอะไรที่จะมาทดแทนคุณหรือจะมาดีเท่าคุณได้อีกแล้วนะแต่ว่าความสัมพันธ์มันเหมือนกับว่า มันไม่เหมือนเดิมแล้วอะไรแล้วนะคะเขาก็พร้อมที่จะเข้าใจคุณแต่ก็เหมือนกับว่า ก็อยากจะกลับมานะอยากจะกลับมาหรืออยากจะมาแสดงอะไรบางอย่างให้คุณรู้นั่นแหละนะ ก็วันนี้ก็มีประมาณนี้นะคะสำหรับ การ เจาะใจของเขานะ สำหรับใครที่อยากดูดวงส่วนตัวนะคะเลื่อนขวาเลยแล้วก็ด้านบนก็จะเป็น ช่องทางการติดต่อนะคะก็จะเป็นบ้านเขียวนะทีนี้หมอน้องจะมาอ่านพลังงานนะคะ ราศีพฤษภเด่นมีนกรกฎพิจิกเมษสิงห์ธนูนะคะแล้วก็กุมเมถุนตุล มีเกือบทุกธาตุเลยยกเว้นธาตุดินแต่มีราศีพฤษภที่เป็นธาตุดินนะคะ โอเคฝากกดติดตามกด save กดแชร์ให้หมอน้องด้วยเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปนะคะลาไปก่อนค่ะขอบคุณค่ะ